ชาญสปีด นะครับตัวนี้ตัวดังนะครับ โอ้คอมันไล่มาดีเนาะนายเนาะ จากยี่สิบห้า ไล่มานะครับนี่จนใหญ่นะครับ พอดีไหมทิน นี่นะครับมีที่ใส่ กันร้อนด้วยนะครับ อ่าโอเค